วันนี้จะพามาชมมะเขือพวงครับ ที่คลิปก่อนๆผมได้ เอาไม้ค้ำไว้ต้นเขา สูงไม่มีไม่ค่อยมีกิ่ง เพราะโดนลมพัดไปพัดมาอันนี้ขึ้นเองครับ ขึ้นใต้ต้นขนุน ดังที่เคยบอกไว้ เมื่อเราค้ำต้นไม่ให้เขาโอนเอ็นไปมาตามลมพัด อันนี้ก็ มีแมลงหรือ เชื้อราบ้าง ปลูกธรรมชาติครับ สังเกตครับ น้ำก็ไม่ต้องลดได้อาศัยแค่น้ำค้าง สังเกตว่าเขา แตะใบแตกยอดใหม่ ออกดอก ดีมากครับ นี่ครับ ออกยอดออกดอกแทบทุกช่อ อันนี้ก็ แมลงมากิน ช่วงกลางคืนแล้วก็เด็ดออกไปครับเผื่อเขามีไข่ มันเป็นธรรมชาติไม่ได้ ใช้สารเคมีหรือ ตอนนี้ไม่ได้ใช้น้ำยาหรือน้ำหมักไล่แมลงแต่อย่างใดครับปล่อยธรรมชาติอาศัย กับ ต้นขนุน นี่ครับมะเขือพวงเมื่อเราค้ำกิ่งเขาก็จะ ออกยอดออกใบ มาเยอะครับถ้าเรา นั่น อยากให้เขาออกพุ่มใหญ่ๆมากกว่านี้เราก็ขับค้ำกิ่งนี้ครับกิ่งที่ยื่นออกมาจาก ลำต้น ใบอันไหนไม่สวยเราก็เด็ดไปนะครับ อย่างใบนี้เราก็เด็ดไปมันมีเชื้อรา สังเกตครับ ก็จะมีผล มีผลเล็กๆ อันนี้ยังไม่ดกครับต่อไปเขาจะดกเรื่อยๆเพราะเริ่มมีดอก มีดอกมีผล บ้าง ถ้าเอาน้ำมาลดหรือเอาปุ๋ย มูลสัตว์ มาใส่สักหน่อย อันนี้เป็นชุดเก่าครับที่ว่าเคยลงไว้ก็ออกผลอยู่แล้วกิ่งเก่า ส่วนอันนี้เป็นกิ่งใหม่ๆที่เขาแตกมา แมลงชอบครับ ชอบมากินกลางคืนต้องเด็ดออกไปนะครับอาจจะมีไข่ พวกหนอน นี่ครับการดูแลบางทีเราไม่ต้องใช้อะไรเลย ที่จะดูแลเพียงแต่ช่วยยึดค้ำ ด้วยหลัก ไม่ให้เขาโอนเอ็น มะเขือพวงก็จะได้กิน ต้นเดียวก็พอครับเพราะจะแตกกิ่งสาขาเยอะมาก อันนี้ก็เป็นต้นเล็กๆขึ้นมาเอง ผ่านไปไม่กี่วันนะครับ หลังจากถ่ายคลิปก่อนๆไว้ให้ดู สังเกตว่ากิ่งออกมาเยอะ ไม่ได้รดน้ำเลยครับ รับรองว่าไม่ได้รดน้ำเลย เป็นเดือนๆ หรือสองเดือนมาก็ไม่เคยรด แต่เขาได้อาศัยอาหาร จากใต้ต้นขนุนนี้ เพราะจะมีใบไม้ใบหญ้าแห้งที่ย่อยสลายให้เป็นอาหาร และอาศัยน้ำค้างลงมาที่พื้นก็มีความชื้นได้บ้าง ส่วนดินข้างล่างก็อาจจะยังชื้นรากที่ลงลึกๆ สักคืบสักศอกหนึ่งก็จะได้รับความชื้นโดยไม่ต้องรดน้ำถ้าจะให้ดีเราก็พรวนดินรอบๆครับ พรวนดินรอบๆ อันนี้เป็นดินแข็งนะครับ ดินแข็งไม่ได้พรวนแต่อย่างใด เราก็พรวนดินและเอามูลสัตว์มาใส่ก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้ ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้การดูแลพืชที่ขึ้นเอง ต้นจะแข็งแรงและแตกกิ่งได้ดีมาก โรคก็ไม่ค่อยมีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ